สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับ FC และเพื่อนๆ ยูทูบเบอร์เข้าสู่เฌย์ เหมราช กิ๋นแอ่วม่วน ใผบ่ม่วน เฮาม่วนครับผมครับ ขณะนี้เฮาอยู่ตี้อำเภอแม่แตงพี่น้องครับผม เฮาอยู่ตี้อุทยานแห่งชาติน้ำตกบัวตองครับผม น้ำพุเจ็ดสีตวยนะครับ วันนี้ปาพี่น้องมาแอ่วไก๋หน่อยนะครับผม ขับรถมาประมาณน่าจะสักชั่วโมงนะครับผม ครับ เดี๋ยวไปดูชมบรรยากาศตังในเลยครับผมครับ ไปเลยครับ อันนี้คือลานบริเวณนะครับ ตางเข้ามานะครับผม ของบริเวณน้ำตกบัวตองนะครับ แล้วก็น้ำพุเจ็ดสีเนาะครับเนาะ ครับ เป๋นอุทยานแห่งชาติพี่น้องครับ อุทยานแห่งชาติครับ ท่านตี้เข้ามาก็ ท่านจะไปลืมสวมแมสตวยนะครับเนอะครับ การ์ดอย่าตก พกแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ใส่แมสตวยนะครับผม อันนี้ผม 360 องศา หื้อพี่น้องได้ดูนะครับเนอะ ได้ผ่อนะฮะ ลานจอดรถเปิ้นกว้างพี่น้อง ร่มรื่นนะครับผม ครับ กว้างขวางพี่น้องครับ เจิญมาแอ่วนะพี่น้องเนอะ มาแอ่วครับ เขตอำเภอแม่แตง จังหวัดเจียงใหม่ครับผม ครับ น้ำตกบัวตองนะครับ น้ำพุเจ็ดสีนะครับ ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวพี่น้องครับผม นะฮะ ติดต่อสอบถามได้นะครับผม ครับ ตี้จอดรถกว้างขวางครับพี่น้องเอ๋ย เจิญจวนมาแอ่วนะพี่น้องเนอะ เขตอำเภอแม่แตงครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ น้ำตกบัวตองนะครับ น้ำพุเจ็ดสี ครับ เดี๋ยวจะไปดูตังในนะพี่น้องเนาะ ว่าเป๋นจะไดพ่องนี่นะฮะ เดี๋ยวจะหื้อพี่น้องได้ชมบรรยากาศ แล้วก็น้ำตังในนะครับเนาะ ครับ ไปกันเลยครับผม ครับ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วพี่น้องนะครับ มาถึงแล้วนะครับผม เนี่ยฮะ ป้ายอยู่ตรงนี้ครับผม น้ำตกบัวตองนะครับ บัวตองวอเตอร์ฟอล ครับ เดี๋ยวเราจะไปตางปู๊นตวยนะฮะ น้ำพุเจ็ดสีนะครับพี่น้องปู๊น ครับ ตี้กว้างพี่น้อง ร่มรื่นครับ ตี้จอดรถปะเลอะนะครับ ว่างก๋านว่างงานมาแอ่วได้นะครับผม เป๋นก๋านท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินะครับผม เนี่ย น้ำตกบัวตองครับผม เดี๋ยวไปดูตางในกันครับ ครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับผม จากทั่วสารทิศนะครับ เปิ้นมาแอ่วนะครับผม นะครับ มีน้ำตกบัวตองนะครับ น้ำตกบัวตองชั้นที่ 1 นะครับ ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ครับผม ครับ ครับ ไปตามป้ายนี้เลยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ ครับผม ขออนุญาตนะครับผม มาแอ่วเมินแล้วกาครับผม โอเคครับผม ครับ ครับพี่น้อง นี่เริ่มหันน้ำแล้วครับผม ครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับเนาะ เปิ้นมาแอ่วกั๋นนะครับ โอ้ น้ำไหลใสเย็นพี่น้องเอ๋ย นะครับ นี่เป๋นน้ำตกชั้นที่ 1 ครับผม นี่นะครับ ตามป้ายนะครับผม ครับ เย็นมากเลยพี่น้อง เนี่ย คุณจุ๋มบิวตี้มา คุณจุ๋มบิวตี้เคยมากี่ครั้งแล้วครับ
มาสอง
สองครั้งเนาะ สองเตื้อแล้วพี่น้องเอ๋ยครับ
เย็นมากเลย
อันนี้ชั้นที่ 1 พี่น้องครับ
หินปูนนี่ไม่ลื่นนะคะ
เป๋นน้ำตกหินปูนพี่น้อง บ่มื่นนะครับผม เป๋นหินตี้บ่มื่นนะครับ นะครับ จะไหลลงไปตรงเนี้ยฮะ
เพื่อความปลอดภัย
ครับ นี่เปิ้นมีเจื้อกขึ้นลงพี่น้องครับผม ครับ จากจั๊นตังบนลงตังลุ่มนะครับ ครับเพื่อความปลอดภัยครับผมพี่น้องต้องกำเชือกไปตัวนะครับ เป็นน้ำตกหินปูนพี่น้องครับบะมื่นครับ อันนี้เขาลงมาได้น้อยเดียวพี่น้องครับผมดีลงไปแหมนะครับ ครับ ลงกันเลย เพื่อความปลอดภัยพี่น้องเขาต้องกำเชือกตัวนะครับ อันนี้สูดเชือกละนะครับ ก็จะมีหลายชั้นนะครับ สูดเชือกละพี่น้องเฮ้ย ก็ก่อยลงนะครับ ลงไว้ไม่ได้ <laughs> ถึงจะบ่มื่นเขาก็ต้องปลอดภัยไปก่อนพี่น้องเฮ้ย นะครับ อ๋อเพิ่นลงบันไดก็มีนะครับแต่อันนี้เขาลงตามน้ำนะครับผม ครับเดี๋ยวตามขึ้นสงสัยจะได้ขึ้นตามบันไดนะครับ ครับ ลงมาได้สักกำแล้วพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องพอเนอะน้ำตกที่ไหลลงมานะครับงามขนาดเลยเนี่ยฮะ ครับอันนี้คือตังบนนะครับเหียไทยคือพอตังบนที่เขาลงมาตะกี้เนาะ โอ้เย็นพี่น้องเย็นม่วนด้วยนะครับ น้ำใสน้ำเย็นเลยสบายสบายเลย ครับ งามขนาดเลยนะครับ ครับ มาแหมจันหนึ่งพี่น้องครับผมค่อยๆลงนะครับผม โอ้โห นะมีเปิ้ลมีเชือกคือกำพี่น้องนี่นะฮะ ครับมีเห็นรอบหนึ่งเห็นจันหนึ่งนะครับ ทั้งลุ่มก็กว้างขวางพี่น้องครับผม ครับเนี่ยจุ่มบิวตี้ลงไปละนะครับ ครับนักท่องเที่ยวคนลงไปทั้งลุ่มก็มีนะฮะ ลงไปละ ครับ โอ้ร่มรื่นพี่น้องดูป่าไม้ดู เนี่ยป่าเขาลำเนาไพรน้ำตกนะครับผมธรรมชาติแท้ๆเลยนะครับ ครับมันก็จะมีเชือกครับพี่น้องเวลาเขาลงมาเนี่ย กันไม่หน่อยเนาะ ถึงจะบะมื่นก็จ้างนะครับเขาต้องกันไว้ ครับ ครับถึงแล้วครับพี่น้อง จันหลุมครับผมอันนี้อยู่ถึงจันหลุมสุดแล้วครับ น้ำใสน้ำเย็นขนาดพี่น้องนี่ ครับ อยากจะคือ FC และเพื่อนๆยูทูบเบอร์นะครับทุกท่านมาแอวมาชมนะครับมา ที่น้ำตกบัวตองพี่น้องโอ้โหม่วนขนาดเย็นขนาดครับ ป่าเขา เป็นไงครับเย็นก่อนครับ
เย็นค่ะ
เย็นมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวลองไปตัวห้อมนี่ครับว่าเป็นอะไรพ่อง
ธรรมชาติมากเลยค่ะ น้ำใสใส
อ๋อจะมีห้อมลมครับพี่น้องเห็นหน่อยนี่ ครับ โอ้มีหลายจานมีน้องลงไปลุ่มไปทำแล้ว ทั้งลุ่มมันก็มีนะครับ เย็นแต่เนอร์ ม่วนขนาดพี่น้องเลย มีหลายจานหลายฮาวพี่น้อง ครับ นักท่องเที่ยวก็มากันหลายกันหลวงครับ โอ้ โอเคครับผมพี่น้องนักท่องเที่ยวก็มากันหลวงกันหลายครับผม ครับผม สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมมาจากตะไดกันครับผม
มาจากข้างล่างนะครับเชียงใหม่ครับเชียงใหม่
ข้างล่างอ๋อเชียงใหม่นี่นะครับเนาะครับผมครับ
ครับ
ครับผม นักท่องเที่ยวนักพี่น้องคนมาเอวกันฮะ
Yeah. Very fun way.
โอเค อีทเหมือนกันนะพี่น้องนะครับลงมาจากที่สูงนะครับผม สูงนักแกครับผมนะ ตังขึ้นตังลงมีหลายอย่างครับหลายตีหลายตัง ครับ นะครับ แต่อันนี้เขามาตางเพครับพี่น้อง จะมีฮาวหื้อกำตวยนะครับ เนี่ย นะครับ ต้องจับฮาวลงมานะครับ ข้างบนบนสูงนะครับผม ครับ นักท่องเที่ยวนะครับ ก็มาแอ่วกั๋นนะครับผม ครับ พักผ่อนนะครับเนาะ บางท่านตี้เปิ้นหยุดก๋านหยุดงานเปิ้นก็มาแอ่วนะครับ พักผ่อนนะครับผม เย็นพี่น้อง เย็น เย็นมาขนาดเลยอะ เย็น เย็น สุดยอดแต๊ๆ กำลงตางน้ำตกพี่น้อง กำขึ้นบันไดครับ ปะท้อ ถ้าปิ๊กตางเก่านี่จะจริงจะชันขนาดเลยนะครับผม จะจริงขนาดนะครับ โอ้ สูงกั๋นเนอะพี่น้องเนอะนะครับ สูงนักแก อ๋อ เตียวไก๋นักแกพี่น้องเนอะครับ หลายขั้นอยู่ นี่แค่เริ่มต้นนะครับ อันนี้ตางปิ๊กไปขึ้นตางบนแล้วนะฮะ ตรงลานจอดรถนะครับผม ครับ มาจากจังหวัดไหนครับผม
มาจากอยุธยา
โอ้ มาจากอยุธยานะครับผมเนาะ ครับ ยินดีต้อนรับสู่เชียงใหม่นะครับผม Welcome to เชียงใหม่ Thailand Mister
ครับ
โอเคครับผม
มาจากฝรั่งเศส
<laughs> ฝรั่งเศสใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
Hello, hello.
ครับผม ทักทายนักท่องเที่ยวนะครับพี่น้อง บ่ว่าชาวไทยหรือต่างชาติ ไทยหรือเทศนะครับ ก็มาเที่ยวด้วยกั๋น แอ่วด้วยกั๋นนะครับ อ้าว จ้ะ ขั้นไดพี่น้อง นี่คือตางขึ้นตางลงนะครับ ตางนึ่ง ตะกี้เฮาลงน้ำตกนะครับ นี่เขาขึ้นทางขั้นไดเนี่ยฮะ แต่กี้เขาไปชั้นที่ 4 มาแล้วนะพี่น้อง ที่เขาขึ้นมากี้ อีนักแก ครับ นี่เป็น ที่เขาอยู่นี่จะเป็นชั้น 3 เนาะ เออ ชั้น 2 กะฮะ ชั้น 3 กะ ไม่ละ ชั้น 3 ครับ แต่กี้เขาลงตางปู๊นครับผม บน ตอนนี้เขาขึ้นปิ๊กตางคันไดครับ เวลากลับ กลับตางบันไดนะครับผม ครับผม สวัสดีครับ ครับผม มาจากไหนครับเนี่ย
ลุงแม่แตงมาค่ะ
แม่แตงเนาะ อ๋อ เป็นคนเจียงใหม่บ้านเฮาเนี่ยเนาะ เจ้า โอเคครับผม ขอบคุณครับ โอเค สวัสดีครับผม ครับ มาจากไหนครับผม
เป็นคนพื้นที่นะครับ
อ๋อ ในพื้นที่นั้นเนาะครับเนาะ โอเคครับผมครับ ขอบคุณครับผม คือแล้วพี่น้องเหยครับ กำปิ๊กนี่ปิ๊กตางบันไดพี่น้อง ลงขึ้นน้ำตกบ่ไหวแล้ว มันจริง สูงนะครับ โอ้ บันไดนี่หลายขั้นพี่น้องเนอะ ขึ้นขั้นไดนี่นะ โก๊งนักแกนะฮะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวเราต้องโก๊งไปตวยบันไดนะฮะพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปบนละนะครับ ใกล้ความจริงแล้วครับผม นี่ ถ้าถึงบันไดปูนนี่แสดงว่าเป็นขั้นที่เราจะต้องใกล้ถึงแล้วฮะ อีกพี่น้อง แต่ม่วนดี เย็นนะครับ เย็นขนาดอะ อีเตอีบ่ะ ฮัลโหล สุดยอดอะ ครับ นักท่องเที่ยวมาหลายพี่น้อง นักเต อีกขนาดนะครับ ครับ ปิ๊กมาจุดเดิมพี่น้อง อีกขนาด ดึงขึ้นดึงลงนะฮะ ครับ ครับนี่คือบริเวณน้ำนะฮะ ที่ไหลลงมาทางลุ่มครับผม ก็เลยจะไปแอ่วทางปูนครับพี่น้องน้ำตกนะ น้ำพุเจ็ดสีนะครับ เดี๋ยวต้องไปทำกรรมเนาะ ครับปิ๊กมายืนที่เดิมครับพี่น้องที่เรามาตะกี้นะที่เราลงไปตะกี้ ครับ แวะเติมพลังก่อนครับกินน้ำก่อนพี่น้องเนอะครับ ไปตามป้ายนะพี่น้องเครับไปด้วยป้ายบนเนี้ย ป้ายชี้ไปอะไรเขาไปทางนั้นนะครับ โอ้ต้นไม้ป่าไม้อุดมสมบูรณ์นะพี่น้องเนอะ ครับเขตอำเภอแม่แตงนะครับ ต้นไม้อุดมสมบูรณ์ขนาดเลย ต้นไม้นักครับดินดีน้ำดีครับ ก็ อย่างที่เคยอู้นะครับผม เที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับเนาะ สิ่งที่ท่านเอาไปได้ก็คือภาพถ่าย สิ่งที่ท่านจะทิ้งไว้ก็คือรอยเท้านะครับ ขอฝากไว้ตัวนะครับเนอะนักท่องเที่ยวทั้งหลายตึงหมู่ตึงมวลเนาะ พี่น้องเขา ช่วยกัน อนุรักษ์ธรรมชาตินะครับเพราะว่า สถานที่เพื่อกับแปลงเงาเอวละนะ เขาก็รักษา ธรรมชาติไว้ คือกลุ่มลูกกลุ่มหลานนะครับ คือกลุ่มเจนลูกเจนหลาน ครับ บดีเอาอย่างเปิ้นไปนะครับเนอะ ครับนอกจากภาพถ่ายนะ แล้วก็บดี ละอย่างไว้ นอกจากรอยเท้านะครับ ห้ามทิ้งขยะพี่น้องเนอะครับ เพราะว่าที่นี่เปิ้นดูแลกัน ตามธรรมชาตินี่นะฮะ ดีมากเลยนะ อีกนักแกพี่น้องเจ้า ใกล้ความจริงแล้วครับผมนี่ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วพี่น้อง กล้องอาจจะสั่นจะโยกของพี่น้องเนอะฮอตเตียวเนาะ ครับ ครับ อันนี้เป็นป้ายพี่น้อง ป้ายตำนานน้ำตกบัวตอง น้ำพุเจ็ดสีเนาะ อันนี้ยังย่อนะครับเนาะ ครับ นี่ฮะ ครับ ถ้าท่านมาก็อ่านนะครับเนาะ คืออ่าน คือฟังนี่เขาแทบบ่เสี้ยงอะพี่น้องเฮ้ย <laughs> ครับ ประมาณนี้ ครับ อันนี้ก็ ครับ ธรรมชาติร่มรื่นครับผมครับ นะครับ นี่คือจุดกำเนิดพี่น้อง สีสวยงามพี่น้องเนอะ นะครับ สมกับความตั้งใจที่เขาได้มานะครับ นะ จะมีสี โอ้ สีงามพี่น้อง สีเป็นสีมรกตนะครับ อันนี้เป็นต้นน้ำตาน้ำนะครับ ที่กำเนิดน้ำตกนะครับผม ตัดนี้นะครับ งามแต๊ๆ เลยครับผม ครับ ขอเจิญขอจวนมาแอ่วนะครับเนอะ ครับ กับน้ำพุเจ็ดสีนะครับ แล้วก็น้ำตกบัวตอง งามพี่น้อง งาม งามขนาดเลยนะฮะ นะครับ ใสขนาดเลยพี่น้อง แล้วก็เป็นสีมรกตด้วยนะครับผม เหมือนจะเป็นสีมรกตด้วยนะฮะ เปิ้นตักน้ำตักได้นะพี่น้อง เปิ้นมีที่ตักคือ เปิ้นมีที่ตักน้ำให้ตัวนะฮะ นะฮะ นะครับ เตี้ยเอาลูบหัวลูบเกล้าเนาะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะ อันบอกตามความเชื่อของเขานะครับ ว่าพื้นบ้านเนาะ ว่าถ้าได้อันเอาไปพรมเนาะ เอาไปลูบหน้า ลูบง่อน ลูบหัว ก็จะเป็น เพราะว่าอย่างจะเป็นสิริมงคลอีกดีกว่าเนาะครับเนาะ ครับ นะครับ งามขนาดเลยพี่น้อง ครับ สำหรับน้ำตกบัวตอง แล้วก็น้ำพุเจ็ดสีนะพี่น้อง อยู่ที่เขตอำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะครับเนอะครับ ท่านจะมาเส้นทางถนน ถ้ามาจากในเมืองเนาะ จากตัวเวียงนะครับ เวียงเชียงใหม่ ก็จะเป็นเขตเส้นทางพวกเขาว่าเส้นสันทรายป๊าวนะครับเนาะ สันทรายป๊าวหรือว่าเจียงใหม่ป๊าวนะครับผม มาทางมหาลัยแม่โจ้นะครับ ถ้าเจอมหาลัยแม่โจ้ก็ซื่อมาเลยนะฮะ ซื่อมาก็จะมาพบหมู่บ้านเจดีย์แม่ครัว และพบบ้านศรีงาม พบบ้านแม่นาปากนะครับ มาหลายๆ หมู่บ้านพี่น้องครับ จะมีป้ายบอกนะครับ แล้วก็จะอยู่ขวามือนะครับ เพื่อท่านเลี้ยวขวาเข้ามานะครับ แล้วก็มาแอ่วโดยอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับผม ครับ สำหรับคลิปน้ำตกบัวตองและน้ำพุเจ็ดสี เฌย์ เหมราช กิ๋นแอ่วม่วน ใผบ่ม่วน เฮาม่วน ขอลาไปก่อนครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Over the horizon, inspired.